ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร สิ่งที่ผมและทีมกำลังเผชิญหน้าอยู่นั้น มันเปรียบเสมือนสงครามขนาดย่อมย่อมสงครามที่พวกผมเข้าต่อสู้เอาชีวิตเข้าเสี่ยงเยี่ยงชายชาตินักรบเจอหรือยังเจอแล้วครับผู้พัน เฮ้ครับลูกเทพฮะ
เอาหนูไปด้วย
โอ้ งั้นไปกันต่อ
ขอบคุณ
สงครามของคนกับขยะ สงครามของทีมรถถัง
ขยะ
ทุกวันนี้ขยะหลายชิ้นที่เจออันตรายมากบางทีก็เป็นเศษขวดแก้วที่แตกก็ปนมากับขยะทำให้คนของเราบาดเจ็บมากมายในขณะที่หน่วยเรานำทีมโดยผมผู้พันชัยหมวดเรื่องจารันและจาดีนี่หน่วยของเราต้องต่อสู้กับขยะมากมายที่ปะปนกันมาอย่างไม่น่าให้อภัย ผมและทีมโดนปลุกตอนตีสามเพื่อเตรียมพร้อมเราตระเวนเก็บกวาดซากหลายต่อหลายจุดและในเกือบจะทุกจุดเราต้องแยกเก็บเอาของที่ใช้ได้ออกมาจากกองเศษซาก นั่นคือสิ่งที่ผมและทีมต้องเจอต้องแยกทุกวันราวๆยี่สิบกว่าปี ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่และรุ่นทวด หน่วยผมเคยถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลผู้ป่วยชายสาขาปอดอักเสบดีเด่น สาขาโรคผิวหนังยอดเยี่ยมรวมๆกันแล้วก็ทั้งหมดสิบสาขาจากห้าสิบเขตเก็บขยะ ทำไมหลายๆคนชอบคิดว่าทิ้งๆไปเถอะเดี๋ยวเขาเอาไปเผาให้เอาไปทิ้งให้ผมบอกเลยนะเฉลี่ยแล้วคนคนหนึ่งเนี่ยจะสร้างขยะได้ หนึ่งจุดสี่สอง กิโลคิดดูสิในเขตเขตหนึ่งมีจุดทิ้งขยะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ จุดมีถังขยะรองรับ สามถึงสี่ ถังตกถังหนึ่งก็ราวๆเจ็ดสิบกิโลกรัมเจ็ดสิบกิโลกรัมคูณสี่ถังคูณห้าสิบจุดนั่นก็เท่ากับโอ้เท่าไหร่เยอะจัง เยอะจัดหนึ่งขอจิ้มแล้วกัน หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลกรัมนั่นก็หมายถึงสิบสี่ตันเลย แค่ในเขตจตุจักรก็มีขยะสามร้อยตันต่อวันแล้วสถิติรวมของทั้งกทมก็คือ เก้าพัน ตันต่อวันนั่นก็เทียบเท่ากับมหาพีระมิดแห่งกีซาจำนวน ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย พีระมิดเลยทีเดียวนะ เพราะในสนามรบอันตรายมันมีรอบด้านเราจะมีอุปกรณ์ป้องกันนี่ไง ถุงมือกับผ้าปิดปาก กับสิ่งที่ต้องเจอในทุกๆวันแล้วจะเอาอะไรไปสู้ก็ทิ้งกันรัวๆแยกกันซะที่ไหน คิดดูเราสูญเสียกันไปเท่าไหร่แล้วกับการไม่แยกขยะ ขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ก็จะปะปนอยู่ตามธรรมชาติทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก เกิดภัยพิบัติตามเมืองต่างๆ ก็ทำให้เกิดการแข่งแย่งทรัพยากรธรรมชาติและที่ทำกินขยะบางอันก็เป็นวัตถุอันตรายบางก็เป็นอาวุธเคมีเทียบกับจำนวนขยะที่มีอันตรายแล้วก็เท่ากับจำนวนระเบิดนิวเคลียร์ที่ใหญ่กว่าตัวคนเสียอีก และสุดท้าย เราก็จะสูญพันธุ์ อืมแยกเถอะครับ อืมแยกแล้วดีแยกไปสิง่ายๆเนี่ยขวดพลาสติกขวดแก้วกระป๋องเอาไปรีไซเคิลได้ ทำขาเทียมโคมไฟหลังคาหรือขายก็ได้ตังค์เอาไปซื้อของบริจาควัดบริจาคโรงเรียนก็ได้บุญ ชีวิตดีมีความสุข เรา happy คนรอบข้างก็ happy
เอ๊ะ happy มากไปหรือเปล่าอ่าแยกขยะมันก็หล่อแบบนี้ไงเนาะ นี่ก็สวย นี่ก็อื้อ
มาช่วยกัน
โอ้
แยก
ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่ แยกขยะเถอะครับ